ทนายนิทัศน์ประเสริฐนิติกุล วันนี้ทนายอยากจะมาพูดถึง เรื่องของ พระอาจารย์คึกฤทธิ์หน่อยนะครับ เพราะว่า ไปดูข่าวที่มูลนิธิทนายกองทัพธรรม ได้ไปร้องเรียนที่กองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ หรือเราเรียกสั้นๆว่าบก.ปปป.นะฮะต่อ
ล่าสุดทนายนิทัศน์ได้ออกมาแย้งนะครับผมทางมูลนิธิทนายกองทัพธรรมทีมของทนายอนันต์ชัย แล้วก็สีกาที่มีประเด็นกับพระคึกฤทธิ์นะครับ อ้างว่าเป็นปัญหาส่วนตัวฟ้องกันมาฟ้องกันกลับโน่นนี่นั่น นะครับพูดในลักษณะที่แบบ ก็คงเอ็นไปทางฝั่งของพระคึกฤทธิ์อันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะเรื่องที่จะเอ็นเอียง นะครับแม้จะเป็นมองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับผมที่แบบมีปัญหากันระหว่างสีกากับพระคึกฤทธิ์แต่ว่ามันต้องดูว่าเงินนะครับผมที่ไปที่มายังไงก็ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับผมอันนี้ก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย นะครับผมก็อยากจะพูดสักนิดนึงนะครับผมว่า ใน ทนายนิทัศน์เองนี่นะครับผมว่าที่ผ่านมานะครับก็เคย เชียร์ลุงพลป้าแตนนะครับผมเชียร์ลุงพล ก็มีเชื่อในการทำงานของตำรวจนะก็ นำเสนอในลักษณะแบบแย้งเห็นต่างมาโดยตลอด นะครับจนสุดท้ายแล้วลุงพลก็ ติดคุกนะครับผม ศาลสั่งจำคุก26 ปี นะครับในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ก็ยังไม่ได้ประกันตัวรอสู้ในชั้นฎีกาแล้วทนายนิทัศน์เองก็ ออกมาแล้วก็เงียบหายไปเลยนะครับก็ไม่เห็นพูดถึงลุงพลอีกนะก็มีปัญหาอะไรผมก็ไม่ทราบ แต่ที่แน่ๆคือทนายนิทัศน์เองเนี่ยคือเข้าข้างลุงพลมาโดยตลอด นะครับในช่วงที่ผ่านมาแต่สุดท้ายแล้วลุงพลแพ้คดีนะครับ ฉะนั้นแล้ว กรณีนี้ก็เหมือนกันยังไม่ผ่านกระบวนการตรวจสอบอย่างที่แน่ชัดเจนเนี่ยนะครับ มาพูดในลักษณะแบบเข้าข้างไปทางฝั่งพระคึกฤทธิ์นี่ต้องตั้งคำถามกับทาง มูลที่กองทัพธรรมนี่ เยอะมากนะครับผม เดี๋ยวให้ทุกคนไปฟังกันเอาละกันเนาะแล้วก็พิจารณาเอาผมก็อยากจะให้ พี่น้องประชาชนชาวพุทธนี่ได้ฟังหลากหลายมุมมองแล้วกันเนาะมุมมองคนที่เห็นต่างกับ มูลที่กองทัพธรรมเห็นต่างจากสีกา นะครับ เข้าใจแหละว่า มันก็มีหลายฝ่ายนะครับผมที่ติดตามเรื่องนี้นะครับแต่ผมก็อยากให้เป็นข้อคิดอยากให้สติแล้วกัน นะครับส่วนผมก็ว่าผมรอนะรอทางบิ๊กเต่าเขาตรวจสอบเส้นเงินตรวจสอบอะไรให้มันชัดเจนนะครับถ้าผิดก็มีหมายจับถ้าไม่ผิดก็ ไม่โดนจับนะครับผม ก็แค่นั้นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ เราก็ใจร่มๆนะครับผมดูไปตามพยานหลักฐานแล้วกันนะครับมันมีอะไรให้ ดูอยู่นะครับผมเราก็เห็น ตามที่เขาออกข่าวแหละโหนกระแสก็ไปออกกันมาแล้วนะครับผมทนาย ของ วัดของพระ คึกฤทธิ์นี่ก็เห็นมีการแถลงแต่รู้สึกว่าจะพูดแบบ ไม่ตรงนะครับคุณพุทธอภิวันก็ เอามาพูดในช่องพุทธทอล์กอยู่ ในเรื่องของไวยาวัจกรนะครับอันนี้ก็ไม่ตรงนะครับผมไม่ตรงนะครับบอกว่าไวยาวัจกรเนี่ยเป็นคนดำเนินการ เรื่องการเงินแต่เอาไวยาวัจกรออกมาเผยว่าไม่เคยจับเงินเลย ก็งงกันเป็นไก่ตาแตกนะครับแต่ยังไงก็ตามเราก็รอเจ้าหน้าที่นะครับผมเอาไปฟัง ทางทนายนิทัศน์เลยแล้วกันแกก็อายุเยอะ ทนายนิทัศน์เนี่ยแกก็อายุเยอะแล้วนะครับ อายุเยอะแล้วไม่รู้ว่าแกยังเป็นทนายอยู่หรือเปล่า เอาว่ากันไปไปฟังกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างที่บรรจุให้จอนี้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะดันข่าวนี้ให้ขึ้นฟีดเป็นการมองเห็น นะครับ
บิ๊กเต่า ให้ตรวจสอบวัดนาป่าพง และหลวงพ่อคึกฤทธิ์ มันก็สืบเนื่องมาจากเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว ผู้หญิงที่ชื่อกัลยาภักดิ์หรือยุ หรือจะมีอีกชื่อหนึ่งว่าพลอยหรือเปล่าทนายไม่แน่ใจนะครับ ได้มาแจ้งความร้องทุกข์ที่ตำรวจและยังไปร้องเรียนที่ปปช. กล่าวหาพระคึกฤทธิ์ ฟอกเงินกรณีการโอนเงิน12 ล้าน ไปให้ นางกัญญาภักดิ์เนี่ยที่ประเทศเยอรมัน โดยการโอนเงินเพื่อไปสร้างวัดที่ ประเทศเยอรมันและหลังจากนั้นก็เป็นคดี นางกัญญาภักดิ์ถูกดำเนินคดีฟอกเงินที่ประเทศเยอรมันแต่จบไปแล้วนะครับโดยที่ว่าอัยการสั่งไม่ฟ้องเนื่องจากว่า สอบสวนไปแล้วเห็นว่าการโอนเงินเนี่ยแม้มันจะหลายครั้งแต่ว่าเป็นการโอนเงินเข้าไปสร้างวัดซึ่งไม่ใช่เป็นการฟอกเงินเรื่องมันก็ยุติลง ก็คิดว่าทุกอย่างมันจะยุติลงแต่ตามข่าวที่ตามมานะครับ เมื่อคดีฟอกเงินที่ประเทศเยอรมันยุติแล้ว นางกัญญาภักดิ์เนี่ยก็เลยคงจะทะเลาะกับพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยในเรื่องที่มันเกิดขึ้น ก็เลยเดินทางมาประเทศไทยแจ้งความที่ สถานีตำรวจกลับไปร้องเรียนที่ปปป.หาว่าเงิน12 ล้านที่พระคึกฤทธิ์เนี่ยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โอนไปเนี่ย เป็นการฟอกเงินตามกฎหมายไทยเรียกว่าเอากลับนะครับเรียกว่า เขาเคยโดนคดีที่เยอรมันแล้วยกฟ้องแต่ตอนนี้ก็อาศัยช่องว่างทางกฎหมายมาดำเนินคดีกับพระอาจารย์คึกฤทธิ์ในคดีฟอกเงินเหมือนกันแต่เที่ยวนี้เป็นการดำเนินคดีในประเทศไทย ซึ่งทนายก็เคยยืนยันมาแล้วว่าเงินเนี่ยมันเป็นของพระอาจารย์คึกฤทธิ์หรือวัดนาป่าพงดังนั้นเมื่อเงินเป็นของอาจารย์คึกฤทธิ์ คนที่เสียหายเนี่ยมันน่าจะอาจารย์คึกฤทธิ์เพราะมันมีเจตนาชัดเจนในเรื่องของการโอนเงินไปสร้างวัดมันไม่เป็นเรื่องของการยักยอกหรือฉ้อโกงหรือฟอกเงิน คือต้นทางเนี่ยเพื่อเจตนาไปสร้างวัด แต่ว่าทำให้นางกัญญาภัคหรือยุเนี่ยถูกดำเนินคดีแต่เมื่อคดีจบไปแล้วนะฮะ กลายเป็นว่าพระอาจารย์เนี่ย คึกฤทธิ์เนี่ยกลับ โดนนางกัญญาพัฒน์มาดำเนินคดี เป็นการลักษณะว่า เอาคืนสรุปก็คือเอาคืน เหมือนคล้ายๆว่า เขาเคยเดือดร้อนเรื่องคดีนี้ ดังนั้น พระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยก็ต้องเดือดร้อนด้วยนะฮะ การกระทำของ นางกัญญาภัคเนี่ยมันมองเห็นชัดเจนถึงเจตนาในเรื่องของการทะเลาะวิวาทและก็การฝังใจที่เกิดจากการ ตัวเองต้องกลายเป็นผู้ต้องหา แต่โอเคครับมันก็เป็นสิทธิ์ของนางกัญญาพัฒน์ แต่เรื่องนี้ นอกจากนางกัญญาพัฒน์ได้มาแจ้งความที่ตำรวจแล้วนะครับก็ยังไปร้องที่ปปช.มันก็เลยทำให้คดีช้าไป นะฮะแต่ปัญหาคือว่านางกัญญาพัฒน์เนี่ย มาร้องเรียนที่มูลนิธิกองทัพธรรมนะฮะเพื่อให้มาติดตามเรื่อง ที่นางกัญญาพัฒน์เนี่ยเคยไปร้องต่อตำรวจและร้องต่อปปช.ปัญหาแรกคือ นะฮะมันเป็นข้อสงสัยว่ามูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ย เราก็ฟังดูตั้งขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนกับว่า เป็นกองทัพของทนายเนี่ยเพื่อมาปกป้อง ฝ่ายธรรม ในการปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา เพราะชื่อมันก็บอกแล้วว่ามูลนิธิทนายกองทัพธรรมใครอ่านใครฟังดูก็เข้าใจว่าเป็นทนายกลุ่มทนายตั้งมาเพื่อปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา โดยเป็นฝ่ายธรรมนะครับซึ่งฝ่ายมารทนายก็ไม่เข้าใจว่าหมายถึงใครนะครับแต่สิ่งที่ ทนายของมูลนิธิกองทัพธรรมเนี่ยออกมาไปร้องเรียนที่บก.ปปป.เนี่ย แทนนางกัญญาภัคนะครับโดยที่ได้รับมอบหมายมา ทั้งที่เรื่องเนี่ยก็ยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการ ตรวจสอบของตำรวจและปปช.อยู่ และปปช.ขณะนี้กำลังพิจารณาว่าเรื่องที่นางกัญญาพัฒน์ไปร้องเรียนเนี่ยปปช.จะทำเองหรือส่งเรื่องมาให้ตำรวจ ทำต่อเพราะว่า ปกติเรื่องของปปช.เนี่ยการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเนี่ยปปช.อาจจะดำเนินการเองหรือให้ตำรวจทำต่อก็ได้นะครับ ก็เลยไม่ค่ะ การไปร้องเรียนของทนาย มูลนิธิกองทัพธรรมเนี่ยทนายก็เลยไม่เข้าใจว่า มูลนิธิเนี่ย ตั้งขึ้นมาเพื่อปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาหรืออะไรแน่นะครับ เนื่องจากคดีระหว่างนางกัญญาพัฒน์กับหลวงพ่อพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัว ฟ้องกันไปฟ้องกันมาเหตุก็เรื่องเงิน12 ล้าน แต่การที่ทนายกองทัพธรรมไปร้องเรียนที่บก.ปปป.เนี่ยกลับเป็นการตีข่าวเหมือนกับสร้างเรื่องให้มันใหญ่โต และดูเสมือนหนึ่งว่าเนี่ยเสมือนหนึ่งนะครับ ทางพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ย ได้กระทำความผิด แต่ตำรวจเพิกเฉย ดังนั้นทนายกองทัพธรรมเนี่ยจึงได้มาติดตามคดี ไม่ได้มาอะไรมากนะครับมาร้องเรียนเหมือนกับมาติดตามคดี กลัวว่าเรื่องมันจะเงียบหรือไม่ได้รับความเป็นธรรม พร้อมกับ ทางทนายกองทัพธรรมนำเอกสารที่เกี่ยวข้องในเรื่องการโอนเงินอะไรทำนองนี้นะครับ แล้วมา เปิดเผย ผ่านสื่อซึ่งหลักฐานในนี้ทนายเชื่อว่ามันจะมีอยู่ที่ตำรวจและปปช.แล้ว คือเวลาลองไปร้องเรียนตำรวจก็ใช้น่าจะใช้เอกสารชุดนี้ไปปปช.ก็น่าจะเอกสารชุดนี้ไปร้องเรียนที่ทนายกองทัพธรรมก็น่าจะเป็นเอกสารชุดเดียวกันดังนั้นเอกสารมันก็อยู่กับเจ้าหน้าที่แล้วแต่ การที่ทนายกองทัพธรรมเนี่ยเอาเอกสารพวกนี้มาพูดเนี่ยเอามาแถลงเนี่ยมันเหมือนดูแล้วว่า แปลกๆนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยฮะมันชัดเจนคือว่า ทาง ทนายกองทัพธรรมเนี่ยก็ต้องการให้ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบขยายเรื่องนะครับไม่เกี่ยวกับ12 ล้านแล้วนะครับ ไม่เกี่ยวกับฟอกเงิน12 ล้านนะครับ การใช้จ่ายเงินของวัดของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ ขยายแล้ว โดยมีการอ้างถึงกฎกระทรวงเนี่ยซึ่งทนายเป็นทนายยังไม่รู้กฎกระทรวงพวกนี้เลยนะครับ โดยที่ทนายเชื่อมั่นเลยนะตัวทนายเชื่อมั่นว่าพระทั้งประเทศไทยเนี่ยเกือบจะไม่มีองค์ไหนเลยครับรู้ถึงรายละเอียดของกฎกระทรวงและปฏิบัติตามกฎกระทรวงมาอย่างเคร่งครัด ปกติเราก็เห็นกันอยู่นะครับว่าวัดก็บริหารเงินกันเองโดยอาศัย มคทายกขณะอาศัยกรรมการวัดแต่ส่วนมากก็อาศัยคำสั่งของเจ้าอาวาสซึ่งเราชาวพุทธเข้าใจอย่างนี้มาตลอดนะครับแล้วก็เป็นปฏิบัติกันมาสืบเนื่องจนถึงปัจจุบันนี้ แต่การที่กลุ่มของ มูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ยนำกฎกระทรวงมาใช้เพื่อตรวจสอบพระเนี่ย ถ้าเอากฎกระทรวงมาใช้จริงๆนะครับ ทนายเนี่ยเชื่อว่าพระทั้งประเทศเนี่ยอาจจะผิดทั้งหมดด้วยเลยโดยเฉพาะพระบ้านนอกนะครับร้อยละร้อยแล้วไม่มีใครนะฮะเจ้าวัดที่ไหนนะไม่รู้เรื่องกฎกระทรวงพวกนี้หรอกครับเพราะวัดวันหนึ่งวันหนึ่งก็อยู่ไปวันๆโดยเฉพาะพระเล็กๆแล้วบางองค์ก็ไม่รู้ว่ามีกฎกระทรวงพวกนี้ด้วย เหมือนเช่นการที่ทุกวันนี้จะมาให้ เจ้าอาวาสทำบัญชีวัดเนี่ย ซึ่งก็ไม่เคยทำมาก่อน พอมีเรื่องทีวัดมีปัญหาทีก็เอากฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยมาเป็นช่องว่างในการเล่นงานพระเล่นงานวัด จนเจ้าอาวาสบางรูปเนี่ยทางภาคเหนือเนี่ย ทำอะไรไม่เป็นเลยผูกคอตาย ทั้งที่การทำบัญชีวัดเนี่ย มันไม่ใช่ กฎกิจของสงฆ์ที่ต้องไปเรียนรู้แต่อย่างใด แต่อยู่ดีๆเอา ออกกฎมาให้ทำบัญชี มันก็เลยกลายเป็นว่าพระเนี่ย ทำตัวเองไม่ถูกบางคนคิดแก้ปัญหาไม่เป็นอย่างเช่นผูกคอตายไปซึ่งเราก็เห็นข่าว ดังนั้นเนี่ยการที่ มูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ยไปยื่นเรื่องร้องเรียนต่อบิ๊กเต่า นะครับแทนที่เนี่ยจริงๆต้องไปยื่นเรื่องต่อผู้บังคับการ กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบก็คือท่านพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิม พันธ์ซึ่งท่านเป็นผู้บังคับการโดยตรง มีอำนาจโดยตรงเนี่ยเป็นผู้บังคับการเนี่ย แต่ กลุ่มทนายกองทัพธรรมไม่ได้ทำครับไม่ได้ทำไม่ได้ไปยื่นเรื่องร้องเรียนต่อท่านพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ แต่กลับไปยื่นเรื่องต่อบิ๊กเต่า แถมนะครับใช้สถานที่ของบก.ปปป.เป็นที่แถลงข่าว ไม่มีตำรวจมารับเรื่องนะครับไม่ใช่ว่าตำรวจมารับเรื่องแล้วแถลงข่าวไปแถลงข่าวฝ่ายเดียว ตรงนั้นมันเป็นสถานที่ราชการ ตำรวจปปป.เนี่ย ปล่อยให้กลุ่มทนายกองทัพธรรมเนี่ยไปแถลงข่าวโดยข้างหลังเนี่ยมีตาเครื่องหมายสัญลักษณ์ของบก.ปปป.อยู่ด้านหลังเนี่ยมันก็ทำให้การแถลงข่าวของกลุ่มทนาย มูลที่กองทัพธรรมเนี่ยมีพลังดูและน่าเกรงขาม นะครับ เพราะว่าเจ้าบ้านให้การต้อนรับเต็มที่เลยใช้สถานที่ของบก.ปปป.เลย จริงๆเนี่ยมันทำได้เลยครับ ถ้ามันทำได้เดี๋ยววันหลังทนายจะไปแถลงข่าวบ้าง ก็ขอใช้สถานที่ราชการแถลงเสร็จแล้วก็ค่อยไปยื่นเรื่องต่อ บิ๊กเต่าซึ่งบิ๊กเต่าก็ไม่ได้ทำงานอยู่ที่บก.ปปป.นะครับ ท่านทำงานอยู่ที่ กองบัญชาการตำรวจนครบาลก็อยู่ใกล้ๆกันนะน่าจะอยู่ใกล้ๆ ดังนั้นเนี่ยการกระทำของ มูลนิธิทนายกองทัพธรรม แล้วตำรวจปล่อยปละละเลยเนี่ย ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านลองมา อย่าปล่อยให้มันเกิดขึ้นอย่างนี้อีกนะครับ มันเป็นเรื่องที่ดูยังไงแล้วก็ไม่เหมาะสม นะครับโอเคครั้งนี้อาจจะผิดพลาดไป อาจจะมีการโซเอียอะไรกันหรือเปล่าอันนี้ทนายไม่รู้แต่สิ่งที่ทำเนี่ย มันเป็นการที่ดูยังไงก็ไม่ต้องไม่ควรแน่นอน แต่ที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับทนายก็งงเนี่ย มูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ย ฟังดูแล้วเนี่ยแทนที่จะมาออกมาปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา กลับนำเรื่องนี้เรื่องระหว่างนางกัญญาภัคหรือยุ หรือพลอยอะไรเนี่ยไม่แน่ใจชื่อเล่นนะครับซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับระหว่าง นางกัญญาภัคกับทางพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ย มาดำเนินการเป็นเรื่องใหญ่โต มันเพราะว่าแค่มาร้องเรียนทั้งที่หน่วยงานราชการตำรวจกับปปป.เขาก็ดำเนินการอยู่แล้วปปช.มาดำเนินการอยู่แล้ว แถมนางกัญญาภัคก็ยังบอกว่า มีทนายส่วนตัวอยู่แล้ว มันยิ่งเห็นความผิดปกติว่าทำไมกลุ่มทนายกองทัพธรรม ถึง เหมือนกับใส่ใจเรื่องนี้ แล้วก็ถ้าพูดกันตามภาษาชาวบ้านก็หือลือนะฮะที่อยากจะทำเรื่องนี้เหลือเกิน ซึ่งไม่รู้ว่ามูลนิธิเนี่ยทำฟรีหรือว่ามีค่าจ้างเปล่าทนายไม่รู้นะครับแต่ปกติมูลนิธิเนี่ยมันเป็นเรื่องของการช่วยเหลือ นะฮะ สำคัญที่สุด กลุ่มทนาย กองทัพธรรมเนี่ยอาจจะบอกว่าทำไปเพื่อปกป้องศาสนาจัดการพระไม่ดีอันนี้จะพูดก็พูดไปได้ครับ แต่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันจะต้องมีหลักฐานชัดเจน นะฮะแล้วเป็นหลักฐานที่ แบบคลิปวิดีโอหรือยังไม่ได้อยู่ในมือตำรวจ หรือไม่ได้อยู่ในมือปปช.แล้วเอาหลักฐานมาเพิ่มไม่ใช่เอาหลักฐานที่ไม่ชัดเจนและน่าจะอยู่ในมือของตำรวจและปปช.แล้ว แถมเชื่อหลักฐานพวกนี้ นะครับแต่ละคนนี่เขาเชื่อหลักฐานพวกนี้ก็สรุปว่ามันเป็นการฟังความข้างเดียว แล้วก็เอาสิ่งที่หลักฐานที่อยู่ในมือฟังมาข้างเดียวเนี่ย มาทำข่าวหรือเขาเรียกปั่นข่าวให้เป็นเรื่องใหญ่โตเป็นที่สนใจของประชาชน ในฐานะทนายนะครับเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพระเกิดขึ้นกับ วัด ยังไงผิดถูกก็ไม่รู้ละ นะฮะแต่ถ้าผิดมีหลักฐานชัดเจนอันนั้นว่ากันไปแต่ถ้าไม่มีหลักฐานชัดเจน ทนายไม่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาลุมสุมหัวโจมตีเพื่อจะความสะใจหรือไปรับจ้างใครมาหรือมีอคติกับพระหรืออาจจะเป็นพวกต่างศาสนานี้ สวมรอยเข้ามา เพราะฉะนั้นนะครับก็อยากจะแนะนำวัดทุกวัดนะครับ ต่อไปนี้นะครับไอ้คำว่า ตำรวจมาขอความร่วมมือลืมไปเลยครับไม่มีความร่วมมือ อย่านะอย่าไปหลงกลนะครับ ถ้าตำรวจต้องการอะไรหาหลักฐานอะไรก็ให้ตำรวจไปขอหมายค้นมานะครับอย่ายินยอมให้ค้นโดยไม่มีหมายอย่าอ้างว่าขอความร่วมมือแล้วก็ให้ความร่วมมือเขา อันนั้นเนี่ยเท่ากับว่าท่านฆ่าตัวตาย โดยเฉพาะ ในที่เคหสถานเช่นในกุฏิของเจ้าอาวาสในห้องส่วนตัวของพระ ซึ่งเขาเรียกว่า เอาสรุปง่ายๆว่าเป็นเคหสถานกันละกันหรือที่ส่วนตัวถ้าต้องการเข้าไปนะครับต้องไปเข้าไปหาอะไรก็ให้ไปขอหมายค้นจากศาลมาก่อน และที่สำคัญที่สุดไอ้คำว่าขอความร่วมมือขอโทรศัพท์ขอหมายเลขบัญชีธนาคารนะครับขอหมายเลขบัตรประชาชน นะอย่าให้อยากจะได้โทรศัพท์เป็นพยานหลักฐานหรือเป็นของที่ใช้ในการกระทำความผิดไปให้ศาลออกหมายมานะครับ ถึงจะให้กับตำรวจไปแต่ถ้าว่าไม่มีหมาย ไม่จำเป็นครับโทรศัพท์สมุดบัญชีเป็นของส่วนตัวนะครับอันนี้ ที่ทนายต้องมาเตือนเนี่ยเพราะหลายหลายเหตุเนี่ยครับเอาหลักฐาน ที่ได้จาก ผู้ถูกกล่าวหาหรือพระเนี่ยแล้วก็เอาสุดท้ายก็เอาพวกนี้มาแล้วก็มาแถลงมาเส้นทางการเงินอย่างนี้เลย ซึ่งมันเป็นการ ไม่ถูกต้องเลยนะครับ ในฐานะที่ทนายก็คือทนายกฎหมายก็คือกฎหมาย ตำรวจไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นนายพลหรือจ่าหรือนายสิบ ต้องทำตามกฎหมาย โดยเฉพาะตำรวจชั้นผู้ใหญ่จะต้องรู้กฎหมายมากนะฮะ ดังนั้นเนี่ยครับขอร้องเลยครับเลิกใช้วิธีลักไก่ขอความร่วมมือ ขอโทรศัพท์แล้วไปหาหลักฐานจากโทรศัพท์ไปหาหลักฐานจาก สมุดบัญชีแล้วก็มาปล่อยข่าวเส้นทางการเงินว่านี่โอนไปคนนั้นโอนไปคนนี้โอนไปคนนี้โอนไปคนนั้นทั้งๆที่มันมีเหตุเยอะแยะไปที่พระเนี่ย บางทีเป็นบัญชีส่วนตัวโอนไปให้กับคนนู้นโอนไปให้กับคนนี้โอนได้ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรถึงมันจะผิดมันก็ผิดเล็กน้อยมันไม่ได้เป็นการ อะไรมากมายไม่เป็นเรื่องที่จะต้องถูกดำเนินคดีครับการโอนเงินให้กับคนไม่ใช่ไปโอนไปยาเสพติด นะฮะไม่ใช่ไปโอนไปซื้ออาวุธอย่างเงี้ย มันแค่โอนเพื่ออาจจะบางครั้งว่าให้คนยืมหรือความช่วยเหลืออาจจะโอเคอาจจะผิดต่อธรรมวินัย หรือข้อปฏิบัติของสงฆ์แต่มันไม่ได้ผิดกฎหมาย แล้วเห็นเลยนะครับเวลาตำรวจได้รับเอกสารไปเนี่ยก็ไปปล่อยข่าวผ่านสื่อรองสื่อหลักยูทูบเบอร์ซึ่งพวกนี้คอยรับลูกจากตำรวจเรียกว่าเป็นลูกเบ้ของตำรวจนะครับแล้วก็เอาข้อมูลที่ได้มาจากตำรวจโอ้ฉันเชื่อแล้วว่าได้ข้อมูลจากตำรวจ ออกข่าวทำลายพระทำลายวัดเนี่ยจนคนเขาเชื่อไปหมดแล้วว่าพระเลวพระชั่วพระกระทำความผิดจริง นะครับหลังจากนั้น ตำรวจก็ยื่นมือเข้ามาดำเนินการ โดยอ้างกระแสข่าวพวกนี้ ซึ่งเรื่องทั้งเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันไม่ยุติธรรมสำหรับพระและคนทั่วไป แต่ที่สำคัญที่สุด กฎหมายเนี่ยมันมีไว้ทั้งเอาผิดและคุ้มครองประชาชนผู้บริสุทธิ์ อย่างเช่นบ้านของทนายเนี่ยคนอื่นบุกรุกเข้ามาเนี่ยกฎหมายก็คุ้มครองนะฮะคนบุกเข้ามาก็ผิดดังนั้นกฎหมายมันทั้งเอาผิดและคุ้มครองผู้บริสุทธิ์ ระบบประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหาอยากกล่าวหาใครว่ากระทำความผิด เป็นหน้าที่ของเจ้าพนักงานตำรวจต้องไปหาหลักฐานเอาเองนะครับไม่ใช่มาลักไก่หาหลักฐานจาก คนต้องสงสัย แล้วก็เอาหลักฐานเนี่ย มาขยายเรื่อง นะฮะอย่างเช่นได้สมุดของทนายไปหรือสมุดของพระไปแล้วก็ไปขยายทนายวันนี้โอนให้ใครพระโอนให้ใครโอนให้คนนี้ก็ต้องถือว่าสงสัยแล้วเนี่ยอาจจะไม่ชอบแล้วทั้งหมดเนี่ย มันไม่ถูกต้องและไม่เป็นธรรม ดังนั้นเนี่ยทนายก็เลยจำเป็นที่จะต้อง เตือนยัง วัดทุกวัดพระทุกพัดนะครับ ท่านต้องป้องกันตัวท่านเองแหละครับเพราะกระแสในการทำลายพระทำลายวัดในเวลานี้มันสูงมากซึ่งทนายเขาไม่รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังและเขาทำไปเพื่ออะไรโอเคครับ